แล้วก็มาต่อกันกับนะคะวันนี้คุณผู้ฟัง มีข่าวลงกันเอาไว้ในหน้าหนังสือพิมพ์นะคะอย่างไทยรัฐเนี่ยก็บอกว่าล้างประวัติ เก้าจุดสาม ล้านคนจากอาชญากรตั้งต้นชีวิตใหม่มีเว็บให้เช็คชื่อค่ะนอกจากจะลงเอาไว้เป็นข่าวในหน้าหนึ่งของหน้าหนังสือพิมพ์นะคะไทยรัฐแล้วเนี่ยคุณผู้ฟังคะวันนี้หน้าหนังสือพิมพ์ข่าวสดก็ลงบอกว่าลบประวัติล้างผิดประเดิม เก้าจุดสาม ล้านคนบิ๊กต่อรัฐมนตรีทวีแถลงชีวิตใหม่ให้กับประชาชน และเมื่อวานนี้ในการแถลงเนี่ยคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าผบตรออกมาเปิดเผยเลยว่าคดีของคุณทักษิณเนี่ยไม่เกี่ยวนะไม่เข้าเกณฑ์โครงการค่ะในการลบประวัติล้างความผิดคืนชีวิตให้กับประชาชนเพราะว่าคุณทักษิณเนี่ยมีโทษสูงกว่าหนึ่งปีแล้วก็เป็นโทษหนักด้วย ซึ่งประเด็นของคุณทักษิณเนี่ยผ่านขั้นตอนของตำรวจไปแล้วไม่ได้อยู่ในความดูแลของตำรวจแต่ว่าอยู่ในการดูแลของกระบวนการยุติธรรมหรือว่ากรมราชทัณฑ์ส่วนจะมีการพระราชทานคืนยศให้กับคุณทักษิณไหมอันนี้ผบตรนะคะก็บอกเหมือนกันว่าไม่ใช่หน้าที่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติค่ะพอพูดถึงประเด็นคุณทักษิณในคุณผู้ฟังคะปรากฏว่าทางด้านตัวของคุณพิชิตชัยมงคลค่ะแกนนำคปท.ออกมาเปิดเผยกันเอาไว้ว่าให้รอจับตาดูวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เพราะว่าจะเป็นวันที่ครบกำหนด เก้าสิบ วัน ที่คุณทักษิณเนี่ยนะคะพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ คือการที่คุณทักษิณเนี่ยยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ยทางกรมราชทัณฑ์ก็บอกว่าเป็นเหตุผลของแพทย์การอนุญาตให้ขยายระยะเวลาการรักษาตัวนอกเรือนจำของผู้ต้องขังการขยายเมื่อครบ สามสิบ วันเนี่ยเป็นอำนาจของอธิบดีกรมราชทัณฑ์พอครบ หกสิบ วันเป็นอำนาจของปลัดกระทรวงยุติธรรมและเมื่อครบ เก้าสิบ วันค่ะจะเป็นอำนาจของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมซึ่งจะครบกำหนดในวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นรอติดตามดูถึงเหตุผลของพันตำรวจเอกทวีสอดส่องว่าจะให้เหตุผลไว้ว่าอย่างไรกับการที่คุณทักษิณนั้นจะต้องยังคงพักรักษาตัวกันอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจต่อไปซึ่งวันนี้นะคะในคอลัมน์ประเด็นลึกของหน้าหนังสือพิมพ์สยามรัฐก็ลงประเด็นคุณทักษิณเอาไว้ด้วยว่าอยู่ไม่เป็นสุขค่ะนะคะกับที่มีการขับเคลื่อนและเคลื่อนไหวต่างๆออกมาจากทางกลุ่มคปท.และก็ยังรวมไปถึงความเคลื่อนไหวของแกนนำพรรคไทยภักดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นความเคลื่อนไหวที่มีกันออกมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะคุณผู้ฟังคะก็ทำให้นะคะทำให้เป็นปัญหาที่กระทบชิ่งไปถึงนายกรัฐมนตรีและก็รวมไปถึงตัวของคุณอุ๊งอิ๊งลูกสาวของคุณทักษิณด้วยเช่นเดียวกันค่ะ